วันนี้เมมขนแมวออกดอกนะคะ เห็นไหมคะ สีขาว ไม่ได้ออกมานานแล้วนะคะ หลังจากที่ดิฉันได้กราฟ แล้วก็เลยเอา กิ่ง แก้วมังกรให้เห็นว่า เรากราฟจากแก้วมังกรนี่ค่ะกำลังออกดอกเยอะเลย อันนี้ก็เป็นเมม เมมขนนกนะคะ ที่เราคอยอยู่ แล้วก็ อันนี้ก็กำลังออกดอก ส่วนนี้ก็วอนเลเวีย กำลังตูมอยู่สองดอก ส่วนต้นนี้ ก็กำลังจะออกดอกนะคะ เห็นไหมคะ มันออก เอ่อปุ๋ยปุ๋ยของเขาไว้แล้ว นะคะ อันนี้ก็เฟโล เฟโลอันนี้ก็ออกดอกไวนะคะ ออกดอกบ่อยมาก ก็ตระกูลเฟโลเหมือนกันนะคะ เห็นตุ่มๆไหมคะ ตุ่มๆเนี่ยค่ะ ก็กำลังจะออกดอกนะคะ ส่วนเมมชูแมน ออกดอกเยอะมากเที่ยวนี้ เมื่อวานออกบานไปห้าดอก วันนี้สองดอกแรกก็ ก็ได้เวลาเหี่ยวนะคะ น้องสามดอกก็ออกไป ส่วนนี้ก็เป็นผลงานที่กราฟจาก ตระกูลโฟโรเหมือนกัน นี่ก็ออกดอก ออกดอกทนมาก บานหลายวันมากเลยนะคะ ดังนั้น เอ่อ ไอ้พวกที่เราเราสามารถกราฟเองได้ ได้ต้นใหม่มาเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ภูมิใจนะ มันก็จะเห็นนะคะ เรื่องนี้เขาออกดอก ออกดอกเต็ม เต็ม เต็มต้นเขาเลย นะคะ มันก็ รอดู เอ่อ โบลิเวีย สองต้นเนี่ย เต่งมากเลย แต่ยังไม่ยอมออกดอกนะคะ ออกดอกรออยู่ ตัวนี้ก็โฟโล นี่ก็ออกดอกอีกแล้วนะคะ จะเห็นไหม ว่า เอ เขาจะออกดอก ให้เห็นนะคะ ถ้าออกดอกมันก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นตุ่มๆขึ้นมานะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น โบลิเวียเนี่ย จะลุ้นสีว่าจะได้สีส้มสีเหลืองหรือสีอะไรนะคะ ทั้งสองต้นเลย อันนี้ก็อันนี้ต้นนี้ก็ประสบความสำเร็จจากการ Graft เองนะคะคุณ ตอแก้วมังกร ส่วนอันนี้ก็ใช้วิธีลงกระถาง ส่วนพวกโอวันเทีย เดี๋ยวคุณดูต้นนี้ไว้นะคะ จะเห็นไหมมันแตกตามลำต้นเต็มไปหมดเลย ส่วนอันนี้เอามาชำใหม่ เขาไม่ยอมแตกเลยค่ะ เขาจะโตขึ้นไปเฉยๆเลย เขาจะโตยาวขึ้นไปเฉยๆเลยเห็นไหมคะ โตยาวขึ้นไปเฉยๆ ไม่ยอม ไม่ยอมแตกนะคะ ส่วนนี้ตุ๊กตาไม้เนี่ย ก็ เอามาเพาะชำใหม่ ก็เลยต้อง เอาหลักหายให้เขานะคะ อันนี้หัวสี ก็กำลังรอรอดูดอกทั้งหลาย ส่วนอันนี้ก็กำลังจะ มีตุ่มๆ ตุ่มๆให้เห็นก็กำลังใกล้ออกดอกนะคะ ส่วน น้อง กระต่ายเนี่ย ก็ ออกโตสวยนะคะ ส่วนนี้จะเป็น เม็ดสีสีส้ม ส่วนนี้เป็นเม็ดสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็เป็นตระกูลเดียวกันแต่เป็นเม็ดสีขาว เป็นตระกูล กระต่ายน้อยทั้งนั้นเลย เม็ดสีขาว ก็สวยงาม แต่เนี้ย เวลาแยกเนี่ย แยกปั๊บกิ่งจะกระจายเลยนะคะ ถ้าแยกออกจากกระถางกิ่งจะกระจายเลยดังนั้นเวลาแยกเนี่ยต้องระวังหน่อย แล้วรากเขาจะบอบบางมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ตุ๊กตาไม้ที่แยกออกมานะคะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็น ฮามาโตะนะคะ น่าจะเป็นฮามาโตะ อีกตระกูลหนึ่งกำลังรอลุ้นดอกอยู่นะคะฮามาโตะต้นนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็น โบลิเวียที่เพิ่งออกดอกสีชมพูออกไปนะคะ อันนี้ก็บาเลเวียบัวพระสังฆราชนะคะ อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นกราบ กราบ หัวสี อันนี้จะเห็นไหมคะ ดอกจะออกตลอด เยอะมาก แล้วตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้คือดอกทั้งสิ้นเลยนะคะ ดอกทั้งหมดเลย ที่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 เห็นเนี่ย จะออกดอกตลอดนะคะ แล้วก็หัวสี ซึ่งก็คิดว่า มันก็ เออ สวยงาม มากชนิดหนึ่งนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็รอลุ้นลุ้นลุ้นอยู่หลายหลายอัน ครั้งที่แล้วที่บอกไอ้ต้นเนี้ยนะคะ ที่เล็บมือเนี่ย ปรากฏว่าดอกเขายังไม่เห็นออกเลย ส่วนถังเงินเนี่ยก็สวยมากสีสวย ดูดาวล้อมเดือนคุณจะเห็นดาวล้อมเดือน สีเขาจะเป็นเขียวมรกตมากนะคะ สวยจริงๆดาวล้อมเดือนอันนี้อันนี้เป็นลูกของต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือต้นแรกที่ดิฉันซื้อมาสามสิบบาท เป็นจุดของ My Spirito ที่เลี้ยงแคคตัส คือเขาแถมมาน่ะในราคาต้นไม้สามสิบบาทเพราะดิฉันซื้ออย่างอื่นแล้วเขาก็ เราก็เลยเห็นแคคตัสเราก็บอกอ่าอ่างั้นเอาอะไรแถมให้ก็ได้ เขาก็เลยหยิบ ดาวล้อมเดือนให้ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้จักต้นเลยนะไม่รู้จักชื่อด้วยนะคะว่า ดาวล้อมเดือนหัวที่ได้มาเนี่ยจะประมาณนี้เองอะคะที่เขาเพิ่งเพาะ ในกระถางดำเล็กๆ แต่ก็ติดป้ายราคาสามสิบบาท นี่ก็กำลังลุ้นให้เขาออกดอกอยู่นะคะ แต่ไอ้ที่เรากระจายออกไปเนี่ย คุณจะเห็นไหมสีมันมรกตมากสวยแสดงว่า เขาอุ้มน้ำได้ดีมากแล้วก็ก็สมบูรณ์มากๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะนี่กำลังมีความหวังมากเลยจาก เมนชูแมนที่แตกหน่อออกมา แล้วก็เอามาแล้วมันหลุดยังไงไม่ทราบฉันก็มาเพาะใหม่นะคะ อันนี้ก็คืออิชินับชิน ที่เราอิชินับชินอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ความเติบโตก้าวหน้าของดอกไม้ ที่เลี้ยงไว้โดยวิธีที่ graft เองนะคะ อันนี้ก็เฟอร์โล graft เอง อันนี้ก็ graft เองอันนี้ก็เป็น ขนนกซึ่งกำลังชื่นใจกับดอกสีขาวของเขานะคะ อันนี้ก็กำลังจะออกดอก ส่วนนี้ก็โอโอรันเทียที่ออกดอกไว อันนี้ก็กำลังลุ้นๆอยู่นะว่าจะออกดอกยังไง ส่วนอย่างอื่นก็โอเคนะคะงั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ